คุณเคยรู้สึกไหมว่าความมืดและความเงียบสามารถซ่อนบางสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดได้ คืนนี้เด็กชายคนหนึ่งที่เกิดในความยากจน จะต้องเผชิญกับความลึกลับที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ฝนตกหนักลมพัดแรงและบ้านเก่าผุพังกลายเป็นสนามทดสอบความกล้าหาญ แต่สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดา คุณจะเห็นว่าแม้เกิดในความยากจน เด็กชายคนนี้จะค้นพบพลังและเกียรติที่ซ่อนอยู่ในใจ แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงจุดนั้น เขาต้องเผชิญกับเงาลึกลับดวงตาสีแดงและความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตาเขา คุณกล้าตามเขาไปจนถึงจุดจบหรือไม่ เพราะความลึกลับคืนนี้จะทำให้คุณไม่อยากละสายตาแม้เพียงวินาทีเดียวเด็กชายเกิดในครอบครัวยากจน บ้านไม้เก่าผุพังตั้งอยู่กลางทุ่งนา พื้นบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นและเศษฟาง เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพื่อนบ้านเล่นสนุกกัน แต่เขาไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ ทุกเช้าเขาต้องเดินไปโรงเรียน รองเท้าขาดขาดทำให้เท้าเต็มไปด้วยบาดแผล แต่สายตาเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากช่วยครอบครัวจากความยากจน วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้าน ฝนตกหนักจนพื้นนาเปียกแฉะ สายฟ้าฟาดลงใกล้บ้าน เสียงดังทำให้เขาตกใจจนขาสั่น ลมพัดแรงจนประตูบ้านแทบหลุด เขารีบเข้าไปในบ้าน เห็นแม่กำลังพยายามจุดไฟ บ้านมืดและเย็นจนจับใจ เขาได้กลิ่นควันไม้และดินเปียก ความกลัวแล่นเข้ามาในหัวใจ ในขณะที่เขากำลังช่วยแม่ เสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากข้างหลัง เขาหันไปมอง เห็นเพื่อนบ้านล้มลงกับพื้น น้ำตาและเลือดผสมกัน เด็กชายหยุดหายใจ ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เขาไม่เคยเห็นความตายใกล้ตัวแบบนี้ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ลมพัดแรงจนแผ่นไม้บ้านสั่นสะเทือน ความมืดทำให้เขาเห็นเพียงเงา เขารู้สึกถึงความเปล่าเปลี่ยวและไร้ที่พึ่ง เด็กชายสังเกตเห็นแสงไฟจากหน้าต่างบ้านเก่า มันเป็นเพียงแสงเล็กน้อย แต่เหมือนเป็นความหวังเล็กๆในความมืด เขาค่อยๆเดินไปหาแสงนั้น แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยเสียงน้ำฝนกระทบหลังคา และเสียงหัวใจเต้นแรงของเขาเอง เมื่อเขาเข้าใกล้แสงนั้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งเคลื่อนไหวในมุมมืด เหมือนมีใครกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ ความกลัวและความสงสัยปะปนกัน เขาหยุดยืน ร่างกายแข็งทื่อด้วยความตื่นตระหนกเด็กชายยืนนิ่งอยู่กับแสงไฟเล็กๆ หัวใจเขาเต้นรัวเหมือนจะกระเด็นออกมา ความเงียบรอบตัวทำให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติ ทุกเสียงน้ำฝนเสียงลมเสียงบ้านเก่าผุพัง กลับทำให้เขากลัวมากกว่าความมืดเสียอีก เขาค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้แสงนั้น เท้าเปียกชื้นติดโคลน เขาสูดลมหายใจลึก ความหวังและความกลัวปะปนกันในอก ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ดังมาจากด้านหลัง เขาหันไป ไม่มีใครอยู่ แต่หัวใจเขาบอกว่ามีบางสิ่งอยู่ใกล้ ลมพัดแรงจนข้าวของในบ้านโยกสั่น เสียงฟ้าร้องยิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัว เด็กชายหยิบกิ่งไม้แห้งจากพื้น ยกขึ้นเตรียมป้องกันตัว เขาเดินช้าๆ แต่ยิ่งเข้าใกล้แสงไฟ เขากลับเห็นเงาร่างคล้ายคนยืนอยู่มุมบ้าน เงานั้นสูงและแข็งแรง แต่หน้าไม่ชัด เหมือนถูกปกปิดด้วยความมืด เขาพยายามข่มใจ แต่เท้าแทบไม่ขยับ ร่างกายแข็งทื่อด้วยความกลัว แสงไฟสั่นไหวเพราะลมแรง เงานั้นก็เหมือนขยับตาม เด็กชายเริ่มรู้สึกถึงอากาศร้อนชื้น ราวกับมีบางสิ่งกำลังพ่นลมหายใจใส่หลังคอเขา เสียงฝีเท้าดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เด็กชายขยับถอยหลัง แล้วเท้าไปสะดุดขอนไม้ เขาล้มลงกับพื้น หัวกระแทกกับกระดานเก่า ความเจ็บทำให้เขาหลับตาแน่น แต่เสียงแปลกๆกลับดังชัดขึ้นในหัว เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนใครกำลังเรียกชื่อเขา แต่เสียงนั้นไม่ได้ออกจากปากมนุษย์ มันแผ่วเบาและสั่นคลอน เด็กชายสั่นทั้งตัว ความกลัวพาให้เขาแทบหายใจไม่ออก เขาเงยหน้าขึ้น เห็นเงานั้นเริ่มใกล้เข้ามา ร่างสูงค่อยๆย่างเข้ามาในแสงไฟ ใบหน้าเริ่มปรากฏ มันไม่ใช่คนธรรมดา ดวงตามันวาวเหมือนไฟ ผิวซีดจนเหมือนกับกระดาษเก่า ปากคลี่ยิ้มแผ่วๆ แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา เด็กชายก้าวถอยหลังอีกก้าว แล้วล้มลงกับพื้นอีกครั้ง ขาของเขาเกร็งจนรู้สึกปวด เขาอยากวิ่ง แต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงไว้ ร่างสูงค่อยๆย่อตัวลง จนหน้าใกล้กับใบหน้าเด็กชาย เขาได้กลิ่นเหม็นชื้นของดินเปียกและเนื้อผุ ความกลัวทำให้เขาแทบกรีดร้อง แต่เสียงไม่หลุดออกจากปาก ร่างสูงเอามือออกมา แล้วชี้ไปที่หัวใจเด็กชาย เด็กชายไม่เข้าใจ แต่ดวงตาเงาเงานั้นเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง จู่ๆแสงไฟดับลง บ้านมืดมิด เด็กชายแทบมองอะไรไม่เห็น แต่เสียงหัวใจของเขาดังชัดเหมือนจะระเบิด เขาพยายามลืมตา และเห็นแสงเล็กๆอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนมีประตูเปิดออก ร่างสูงยืนอยู่ตรงกลางความมืด แล้วค่อยๆ หายไปเหมือนละลายเข้าไปกับเงามืด เด็กชายลุกขึ้น ขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เขาเดินไปที่ประตู เปิดออก ฝนยังตกหนัก ลมยังพัดแรง แต่ร่างสูงหายไปหมดแล้ว เขาหันไปมองรอบตัว ทุกอย่างกลับมาสงบเหมือนเดิม แต่หัวใจของเขายังคงเต้นแรง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเอง ความกลัวและความกล้าอยู่ร่วมกัน เหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในอก เด็กชายก้าวออกจากบ้าน พื้นนาเปียกชื้นเต็มไปด้วยโคลน ฝนยังคงตกลงมา แต่เขาไม่กลัวเหมือนเดิม เขาเริ่มเดินไปตามเส้นทางเก่าที่เคยใช้ทุกวัน แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระวัง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เขามองขึ้นไปบนฟ้า สายฟ้ายังแลบเป็นระยะระยะ แต่ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกหนาวสั่น เขารู้สึกถึงความมีชีวิต และความยากจนที่เขาเคยกลัว กลับกลายเป็นพลังให้เขาลุกขึ้นสู้ แต่ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง เบาแต่หนักแน่น เหมือนใครกำลังเดินตามหลัง เด็กชายหยุด ลมพัดแรงจนผมเปียกชื้นติดหน้าตา หัวใจเขายังคงเต้นรัว ร่างสูงอีกครั้งปรากฏ แต่ครั้งนี้อยู่ไกลออกไป เพียงแค่ดวงตาสีแดงส่องประกาย เด็กชายไม่กล้าก้าวต่อ ร่างสูงยืนอยู่ท่ามกลางฝน เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง แล้วก็เงียบหายไปในพริบตา เด็กชายทรุดตัวลง ความเหนื่อยล้าและความกลัวรุมเร้า แต่เขารู้สึกถึงความกล้าภายใน เขารู้แล้วว่า แม้เกิดในความยากจน เขายังคงสามารถมีเกียรติและความเข้มแข็ง สิ่งที่เขาเห็นและรู้สึกในคืนนี้ จะอยู่กับเขาตลอดไปเช้าวันใหม่มาถึง ฝนหยุดตกแล้ว แดดอ่อนๆสาดส่องลงบนทุ่งนาเปียกชื้น เด็กชายยืนอยู่หน้าบ้าน มองท้องฟ้าและกลิ่นดินสดที่ยังอบอวล เขาหายใจเข้าลึกๆ ความเหนื่อยล้าเมื่อคืนยังคงอยู่ แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบ เขาเข้าใจแล้วว่า ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาอ่อนแอ แต่เป็นสิ่งที่เตือนให้เขารู้จักความเข้มแข็ง เขาเดินไปที่ทุ่งนา เท้าเปียกชื้นติดโคลน แต่เขาไม่สนใจ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจ เขานึกถึงครอบครัว ถึงแม่ที่ทำงานหนัก ถึงพ่อที่เหน็ดเหนื่อย ถึงความยากจนที่เคยทำให้เขารู้สึกท้อ เด็กชายหยุดมองไปที่ท้องฟ้าอีกครั้ง สายลมอ่อนๆพัดผ่าน ใบหน้าของเขาเริ่มมีรอยยิ้ม ราวกับโลกทั้งใบกำลังให้โอกาสเขาใหม่ เขารู้ว่าแม้เกิดในความยากจน เขายังมีเกียรติและยังสามารถสร้างชีวิตของตัวเองได้ วันนั้นเขากลับบ้านด้วยก้าวที่มั่นคง ไม่ได้กลัวความมืดและเสียงประหลาดอีกแล้ว เขารู้ว่าความกล้าหาญอยู่ในตัวเขา แม้ต้องเผชิญความยากลำบากและความลึกลับของโลก เขาจะไม่ยอมแพ้ และจะใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ แม้ในความยากจน เด็กชายยิ้มให้ตัวเองในกระจก น้ำตาแห่งความกลัวและความเจ็บปวดค่อยๆแห้งไป เหลือเพียงความเข้มแข็งและความหวัง เขาเดินออกไปจากบ้าน พร้อมใจที่สงบและแน่วแน่ พร้อมเผชิญทุกความท้าทายในชีวิต แสงแดดอบอุ่นส่องผ่านทุ่งนา ดินเปียกยังคงมีกลิ่นหอม เด็กชายก้าวเดินอย่างมั่นคง และรู้ว่าชีวิตแม้เริ่มต้นในความยากจน ก็สามารถมีเกียรติและคุณค่าได้ เขาหยุดชั่วครู่ มองไปยังท้องฟ้ากว้าง ยิ้มกับความเป็นไปได้ของวันใหม่ และเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง1กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ 2. คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ 3. ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ 4. เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ 5. อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe 6. แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and share 7. คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ 8. แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน 9. กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ 10. ติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe and กดกระดิ่ง